ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยผมด้วย
อุ๊ย ไอ้หนู เอ็งจะรีบไปไหนของเอ็งเนี่ย
ยายมีคนตามล่าผม
อยู่นี่ไอ้เด็กเวรนี่
แกอย่าทำอะไรเด็กนะ
เงียบไปเลยอีแก่
หืมกับคนแก่นี่เก่งจริงนะ คิดเหรอว่าข้านี่กลัว
ส่งไอ้เด็กนั้นมา
ไม่
มา มานี่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครอยู่แถวนี้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ในป่าแบบนี้ ไม่มีใครช่วยเองได้หรอกไอเด็กเวรนี่มาให้จับซะดีๆ
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ช่วยด้วย
โอ้ย โอ้ย มัน หายไปไหนวะ ตัวแค่นี้ไวจังวะเนี่ย เอาไว้สวยแล้ว นายครับ ไอเด็กนั่นหายไปแล้วครับ
โถ่เว้ย มึงปล่อยให้มันหายไปได้ไงวะ มึงไปตามหามันมาให้ได้เลยนะ ถ้าเกิดมีคนเจอตัวมันเข้า มึงกับกูอะจบเห่แน่
ครับครับครับได้ครับนาย โอ้ยมันไปไหนวะ ป้า เห็นเด็กผู้ชายวิ่งมาแถวนี้ปะ
เด็กผู้ชายเหรอ ไม่เห็นนะ
แน่ใจนะป้าว่าไม่เห็นน่ะ
ก็แน่ใจสิข้าจะไปโกหกเองทำไมวะ
ก็ถ้ามันไม่วิ่งมาแถวเนี้ย มันจะหายไปไหนได้เร็วขนาดนี้
ข้าจะไปรู้อะไร เองนี่ก็แปลกคนเนาะ
หรือว่าไอ้เด็กนั่นมันแอบอยู่แถวนี้
เด็กเด็กอะไรของเอง ข้าไม่เห็นเลย
งั้นขอดูหน่อยแล้วกัน
ก็ตามใจ อยากดูก็ดู ถ้ารื้อแล้วก็เก็บด้วยนะขยะเนี่ย ถ้าไม่เก็บเองอะเจอดีแน่
อืม อื้อหือเหม็น
ขยะมันก็เหม็นแบบนี้แหละ เจอไหมล่ะเด็กของเองอะ
ไม่เจอ แต่อย่าให้ฉันรู้นะว่าป้าแอบช่วยมันแล้วก็ปิดบังฉันไว้อะ ไม่งั้นนะป้าไม่ได้แก่ตายแน่
อืมกับคนแก่นี่เก่งจริงนะ คิดเหรอว่าข้านี่กลัว
เฮ้ย
ไอ้หนูออกมามันไปแล้ว
ขอบคุณนะยายที่ช่วยผมไว้
จ้ะไปเร็วลุง อุ้ยไอ้หนู เอ็งจะรีบไปไหนของเอ็งเนี่ย
ยายมีคนตามล่าผม
จริงเหรอ สงสัยเป็นไอ้พวกแก๊งลักพาเด็กแน่ๆเลย
ยายอย่าเพิ่งพูดช่วยผมก่อน
เออช่วยนะช่วยแต่ยายจะช่วยเอ็งยังไงอะอาวุธก็ไม่มี งั้นเอางี้เอ็งไปหลบในถังขยะนั้นก่อนปะ เฮ้ยกว่าจะหลอกมันได้ยายเนี่ยฉี่แทบลาดนะ
ยายพอจะมีเหรียญไหมครับ
ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยยายมีแค่ห้าบาทนี่แหละเอ็งจะเอาไปทำอะไร
ผมจะโทรหาแม่ครับผมขอยืมเงินยายก่อนและผมจะมาคืนให้ยายแน่นอน
เอาไปเถอะ ไม่ต้องคืนหรอกไหนๆช่วยแล้วก็ช่วยให้มันสุดๆไปเลย
ขอบคุณครับ ฮัลโหลครับแม่ นี่เก่งเอง
ฮัลโหลเก่งเก่งเหรอลูกเก่งลูกแม่ ตอนนี้เก่งอยู่ไหนลูกพวกมันทำอะไรลูกไหม
ผมปลอดภัยดีครับ มียายท่านหนึ่งช่วยผมไว้
แล้วตอนนี้เก่งอยู่ที่ไหนลูก
เออผมไม่รู้ครับแม่ ที่นี่มีแค่ถังขยะกับตู้โทรศัพท์
ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวแม่จะให้ตำรวจหาพิกัดจากตู้โทรศัพท์เองลูกรออยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวแม่รีบไปรับเลยลูก
ครับ
เฮ้ย ห้องนี้มันซอยตันนี่หว่า สวยแล้วเอาไงดีวะ จับตัวกลับไปไม่ได้ นายด่าตายเลย ย้อนกลับไปทางเดิมก็ได้วะ เฮ้ย
ยังไม่เห็นมาเลยเนาะแต่เดี๋ยวก็คงมาละ
อยู่นี่ไอเด็กเวรนี่ มากับฉันนะดีๆ
แกอย่าทำอะไรเด็กนะ
เงียบไปเลยอีแก กล้ามากนะที่หลอกฉันนะ ส่งไอเด็กนั้นมา
ไม่
ฉันบอกให้ส่งมา
ไม่ไม่
ไม่มา มานี่ไอเด็กเวรมานี่เลยเด็ก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ แกทำอะไรลูกฉันคุณตำรวจคะจับมันเลยค่ะ
เฮ้ย โอ๊ย ตำรวจมาได้ไงเนี่ย
แกกล้ามากนะที่มาจับตัวลูกฉันไปแล้วยังมาเรียกค่าไถ่กับฉันอีก ตอนเนี้ยแกกับนายแกไม่รอดแน่
ไปไปโรงพัก เออผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เก่งลูกแม่เจ็บตรงไหนหรือเปล่าลูก แม่เป็นห่วงหนูแทบแย่
ผมไม่เป็นไรครับ ผมได้คุณยายช่วยไว้
ฉันต้องขอบคุณคุณยายมากเลยนะจ๊ะถ้าไม่ได้ยายลูกฉันต้องโดนเรียกค่าไถ่ห้าสิบล้านแน่ๆเลย
อะไรนะเรียกค่าไถ่ห้าสิบล้านโอ้นี่ไอ้หนูเอ็งเป็นลูกคนรวยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ แม่ผมเป็นนักธุรกิจพันล้าน พวกมันอยากได้เงิน เลยจับตัวผม โชคดีที่ยายช่วยไว้ ผมเลยรอด
โอ้ยยายจะไม่ช่วยเองได้ยังไง ในเมื่อเห็นเด็กตกอยู่ในอันตรายยังไงยายก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วย
ฉันต้องขอบคุณยายอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณยายรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันจะไปหยิบของมาให้ รอตรงนี้ก่อนนะลูก นี่ค่ะยาย ในกระเป๋าเงินนี้มีเงินอยู่ห้าสิบล้าน หนูยกให้ยายนะคะ
ฮะ คุณจะบ้าเหรอ เงินตั้งห้าสิบล้าน เอามาให้ยาย ยายไม่รับหรอก
รับไว้เถอะค่ะยาย สำหรับลูกหนูอ่ะมีค่ามากกว่าเงินห้าสิบล้านซะอีก ถ้าเกิดว่าเงินห้าสิบล้านเนี้ยต้องไปตกอยู่กับคนเลวอ่ะ หนูเสียดายมากๆเลย แต่ถ้าไปอยู่กับยาย หนูยินดีมากค่ะ
เราไปเถอะนะยาย คนดีๆ ไม่ต้องมาใช้ชีวิตลำบาก แม่ผมสอนไว้
ถ้าพวกคุณเต็มใจให้ยาย ยายรับไว้ก็ได้ แต่เนี่ยเงินเนี่ยมันเยอะขนาดเนี้ย ยายใช้คนเดียวไม่หมดหรอก ยายขอแบ่งไปทำบุญมั่งดีกว่า
ดีค่ะยาย หนูกับลูกหนูจะได้อานิสงส์ด้วย เออ ถ้าคุณยายไม่ว่าอะไร ฉันขอเชิญคุณยายไปทานข้าวด้วยหน่อยนะคะ
เออ
นะครับยาย
ก็ได้ค่ะ
งั้นไปกันเลยนะคะ
จ้ะ
ป่าลูก